นี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของงานนะเพื่อนนะ <laughs> มาอย่างนี้ครับ มาอย่างนี้แหละ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้รับซ่อมหรอกงานที่ลื้อๆมาแบบนี้นะ เพราะอะไรครับ มันเป็นขยะไปแล้ว งานก็คือถ้าเกิดว่าเป็นงานเนี่ยมันจะต้องยังไม่ลื้อมานะพูดถึงเนาะ แต่นี่แกะออกมาแล้วโอ้โหเป็นขยะแล้วเนี่ย ม่างทิ่มวะได้ไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าโอ้ยจะแกะเปลี่ยนแจ็ค พอจะแกะเปลี่ยนแจ็คแล้วเนี่ย พอแกะออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ซื้อแจ็คไหนอะทีนี้ ก็เลย เอามาให้ช่างวิทย์ ก็ว่าจะเปลี่ยนแจ็คตัวนี้ว่างั้นนะครับ เป็นที่แจ็คตัวนี้จริงหรือเปล่า ตัวนี้ร้องนะครับ <laughs> นั่นแหละครับมันเป็นแบบนี้นะ มันมีไฟออกไหมมันดังหรือเปล่านะครับต้องดูก่อนนะดังไหมยังไงนะครับ ดูก่อนมีไฟอะไรไหม ก่อนที่จะต่อสายลำโพงอะไรเข้าไปก่อนดูดูไฟมันหน่อยมีไฟมาแถวนี้ไหม โอ้ยไม่เห็นมีไฟเลย เทียบกาวนะครับแล้วก็วัดไฟตรงนี้โอ้ยมีไฟอยู่ เออมีไฟอยู่ เมื่อกี้วัดผิดทาง เออนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับนี่คืองานนะ เดี๋ยวต่อสายลำโพงเข้าก่อน ลูกค้าบอกว่ามันเป็นที่แจ็คมันจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นที่วอลลุ่มนะผมต่อสายลำโพงเข้าก่อนนะครับพิจารณาก่อน เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้อันนี้ร้องด้วยยิงยิงยิงอยู่เนี่ย ต่อสายลำโพงเข้าครับ ดังก็ก็แค่แค่อย่างนี้แหละ ไม่สมบูรณ์นะครับแจ็คเนี่ยมันก็แตกจริงๆนะครับ สวิตช์พวกนี้ก็แตกไปแล้ว โอ้โหไม่สมบูรณ์เลย ก็ดังได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ชัดเจนนะครับแจ็คตัวนี้ก็แตกขากาวมันตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะเพื่อน เพราะว่ามันหาแจ็คประเภทแบบนี้มันยาก งานบ้านนอกหายากมากนะ ไม่เหมือนในเมืองในเดินไปปากซอยได้แล้วร้านขายอะไรแต่ว่าอยู่นี่ไม่มีนะในพวกอย่างเงี้ย สั่งมาไว้ก็ไม่ตรงกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต่อขาได้พวกนี้ แล้วก็เนี่ยสวิตช์ตัวนี้ก็หักนะสวิตช์ปรับโหมด ปรับโหมดที่มันเป็น low high อืมพวกนี้ก็คงจะต้องแกะออกมาดูแล้วก็มาต่อขาแจ็คตัวนี้แหละแค่นั้นเองอะนะ บางครั้งบางทีมันก็ง่ายๆอะนะครับ เนาะหรือ รื้อน็อตออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างข้างใน โอ้แตกอะไรต่างๆ <laughs> มีปัญหานะครับ ล้างทำความสะอาดอะไรพวกนี้ ลายวงจรอะไรต่างๆ ที่มันเป็นคราบไคลพวกนี้ จริงๆแล้วจะมาดูตรงแจ็คนะครับ แต่ว่ารายละเอียดอะไรมันต้องดูด้วยนะพูดถึงนะ นะครับ ล้างทำความสะอาดนะพวกนี้นะ คราบพวกนี้นะครับ นี่ก็มีแตกด้วยนะนะครับ ตรงนี้ ตรงหลอดไฟอะไรก็เนี่ยครับ โอ้โห นะครับ มีหลุดมีหลวมตรงไหนดูแลนะครับ เออเป็น เค ไอ เอ MOSFET นะ MOSFET เป็น เค ไอ เอ เหรอ หกห้า เอ็น ศูนย์หก โอ้โห เค ไอ เอ เหรอ เอ่อ ที พี สี่สอง นะครับ ที พี สี่สอง ตัวนี้ ที พี สี่หนึ่ง ที พี สี่หนึ่ง ใส่ ใส่ เค ไอ เอ หกห้าศูนย์หก มานะครับนะ <laughs> นี่ไง ไม่พูดเล่นเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย เนี่ย ที พี สี่สอง เห็นไหมครับ เฮ้ย มันไม่ใช่เนี่ย เห็นไหม <laughs> ดูดิเพื่อน โอ้ เนี่ย แต่ตัวนี้ ที พี สี่สอง ตัวนี้ต้องเป็น ที พี สี่หนึ่ง สิ ไม่ใส่ เค ไอ เอ หกห้าศูนย์หก อะไรมาเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะครับ บางครั้งบางทีการแทนอะไรดังได้จริงครับ แต่มันดังแล้วมัน มันไม่เพราะนะพูดถึงเนาะ ก็คือ เค ไอ เอ เนี่ย หกห้า เอ็น ศูนย์หก เนี่ย มันเป็น MOSFET นะครับ มันเป็นชนิด N นะ N N channel นะครับ มันก็มาใส่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเสียงมันออกรัวๆแตกๆ ไฟมันไปเลี้ยงไม่พอ ตัวนี้มันกินไฟสูงกว่าทรานซิสเตอร์เนี่ย ว่ากันไปเดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ใหม่ ให้มันได้ตรงรูปแบบมัน แล้วก็มาดูในส่วนนี้นะครับ แจ็คที่แตกอยู่ทำความสะอาดตรงนี้ ล้าง volume อะไรพวกนี้นะฮะ อ่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ บางครั้งบางทีก็ แทนอะไรมา บางบางทีก็ก็ดังได้แต่ดังไม่ดีนะเพื่อนนะ โอเคฮะ ดำเนินการ เนี่ยครับ ขาตรงกาวของแจ็คนี่ขาดนะครับ ผมต้องต่อตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของลายวงจรก็เป็นอย่างนี้ครับ สภาพนี้ ต้องดูแลลายวงจรอะไรต่างๆด้วยนะครับ โอ้โห <laughs> ก็ยาวอยู่นะครับ เพราะต้องบัดกรีหลายจุดอยู่นะครับ ลายวงจรค่อนข้างร่อนแตกนะ เนี่ยแถว ไอ ซี แถวอะไรพวกนี้ ไอ ซี จ่ายไฟอะไรพวกนี้มีปัญหาเลยนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ สุดยอดมากนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวสีดำนั่นก็คือ สองศูนย์ห้าแปด นะครับ เห็นไหม แทน ที พี สี่หนึ่ง นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สะอาดแล้วดีแล้วประกอบนะครับทีนี้ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วพอใช้ได้แล้วก็จบแล้วประกอบเข้าไปตัวนี้ก็เป็นตัวตรวจสอบความร้อนนี่ก็ยังไม่ได้หมุนน็อตเลยจะหมุนเข้าไปก็ปิดฝาก็จบ ก็มีแค่นั้นแหละ เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในส่วนของแจ็คขาขาด อืมสวิตช์เลือกเดซิเบลตัวนี้มันแตกมันอะไรก็แก้ไขแล้วต่อมันตรงเข้าไปนั่นน่ะหาไม่ได้แล้วสวิตช์อย่างเงี้ย แล้วก็ต่อมาก็ เอ่อตัวนี้ใส่ MOSFET มาก็ใส่เป็นทรานซิสเตอร์เหมือนกันละ ที พี สี่สอง ที พี สี่หนึ่ง ก็ว่ากันไป โอเคครับทำแค่นี้แหละ จบดูแลทำความสะอาดลายวงจรเดี๋ยวนี้ก็ ประสบผลสำเร็จแล้วที่เรียบร้อยโอเคแล้วดังแล้วโอเคนะครับ มาก็มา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  เพื่อนๆเห็นเป็น power amp ใช่ไหมครับแต่จริงๆมันเป็นขยะนะครับตัวนี้ ซ่อมขยะนะครับเพื่อนๆ ขยะ Electronic นี่ครับนะพอเขาลื้อมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นขยะเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็จะฟื้นคืนขยะนะครับ เป็นงานท่านเป็นงานงานก็ต้องประกอบมาเป็นอย่างดีน็อตทุกอย่างดีครบหมดเลยแต่นี่คือขยะนะครับมาแบบนี้นะตีว่าเป็นขยะนะครับนะ แบบนี้ นะครับ ถ้างานรื้อมางานแกะมา ถือว่าเป็นงานขยะนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะซ่อมขยะ ฟื้นคืนขยะนะครับนะ ถ้าถ้าเป็นผู้ป่วยเป็นไงนะอย่างหูว่า หมอบ่รับรักษาแล้วนะไอ้เป็นมัมมี่แล้วนะเอามาปั๊มหัวใจนะ มันสิคืนบ่ ไปพักฟื้นอยู่บ้านแล้ว ห้อมสิไปเผาแล้วนะ <laughs> งานขยะมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนะเพื่อนเห็นไหม เนี่ยถ้าเป็นงานจริงๆมาก็ประกอบมาแต่นี่มาอย่างเงี้ยไม่รู้ครบหรือเปล่าไอ้พวกเนี้ย สุดยอดมาใครโทรมาวะเนี่ย ไม่รู้จะโทรมาทำไมนะครับก็รู้อยู่ว่าผมไม่รับโทรศัพท์นะเนี่ย ใครโทรมาวะ <laughs> แล้วแต่รถไอ้ พอรับโทรศัพท์แล้วมีโทรศัพท์ไปอย่างวายถ้าซ้อมแล้วก็โทรไปบอกเนาะ มันเป็นไหนโทรมาถามดิ นี่เนี่ยอืดอืดโทรศัพท์กันเลย พอเที่ยงเขารับเขาเนี่ยเป็นไหนผมว่าแก๊งคอเซ็นเตอร์ <laughs> ข่อยบ่รับโทรศัพท์เวลาเห็นงานเด้
มีคดีความแล้วก็
<laughs> เจ้าท่าใหญ่บอกว่าที่คือบ่รับโทรศัพท์รับยังรับโทรศัพท์ข่อยบ่เคยได้เงินจากการรับโทรศัพท์อีกเที่ยเนาะมีแต่ข่อยเสียเวลาซื่อ มีแต่ข่อยสิปิดไว้ล่ะยาย เฮ็ดงานปานว่าเฮ็ดงานอยู่บริษัทได้ยังนี่โอเคนะครับต่อจากนี้ไปก็จะ ซ่อมในส่วนขยะต่อไป แจ็คกระแตก สวิตช์ตัวนี้ก็ <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับไม่รู้ดังหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาแจ็คเอาอะไรพวกนี้ใส่แล้วลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะมีแค่นี้เรื่องจะมีอะไรต่อไปไหมโอ้ยจุดเมื่อกี้ก็แตกด้วยเยอะแยะนะครับ อืมอาการแรกไม่รู้นะครับเพราะว่ามาอย่างนี้เนาะ <laughs> มากันไป นี่เลยใส่แจ็คเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกไม่นานก็จะหมูกแล้วนะถ้ามันเป็นเฉพาะแจ็คนะเพื่อน ดังแล้ว โอ้บามันเป็นขยะบ่แม่นตัวนี้ไอ้ กองขี่กันเลย <laughs> อุ้ยอุกอังทังเท พี่น้องเอ้ย <laughs> นักหนาเลยเอ้าก็คงต้องปรับฝุ่น ทำความสะอาดอะไรต่างๆนะจ๊ะ <laughs> เอ้านี่ก็เป็นประมาณนี้แหละทำงานนะครับนะ โอ้ยดังระบาด เปลี่ยนแจ็คมันตัวละพี่น้องเอ้ย เร่งเสียงได้ พอแล้วล่องไหลหนวกหู ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปพบในคลิปหน้า บ๊ายบาย